โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โอ้โห ไตบีนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ แม่ ตี๋โฟมไม่ผิดหวังครับ โอ้โห มีไซส์ครับตัวนี้มีไซส์
ตีโฟมตีโฟม ตีโฟมผสมกับซ่าทำงานแล้วครับ
นี่
อะไรเอ่ย
สวายครับ
ตัวใส่
สวายไซส์สวยด้วย
ตีโฟม
โอ้เข้าคอเลยครับอร่อยจัด
มันไม่ช้อนด้วยนะครับ
ใจร้ายยิ่งเป่งเลยครับไต่บีไม่ช้อนครับนะฮะ
ครับ
นี่อาบูโปมะนาวเอ็นไทลีนเบ็ดฟูดูฮุก เต็มปาก โอ้โหกระโดดเข้าสวิงเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ แต้มที่สามแต้มที่สามแต่ยูมาแล้วสอง
เย้